อยากได้อะไรครับ ฮะ
อยากได้ตัวโอ
อยากได้ตัวโอ นะนะ นะ
ไปไม่เป็นอ่ะ
ไม่ไม่รู้เลยว่าแฟนคลับเต๋าเป็นยังไงนะครับ
ไปไม่เป็นเลย
เอ อา เอ อา แตะหลังอย่างเดียว เอ อา เอ อา โอ อย่างเดียว อะไรนะครับ โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ โอเคค่อยว่ากันค่อยว่ากัน วันนี้จะแต่งตัวหล่อเป็นพิเศษนะครับเพราะว่า อันนี้หล่อแล้วไม่ไม่หล่อหรอกไม่หล่อหรอกวันนี้หมายถึงว่าเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้ก็คือแบบว่าไม่ค่อยได้ใส่สูทร้องเพลงเลย ส่วนใหญ่ใส่แจ็คเก็ตเสื้อกล้ามอะไรอย่างเงี้ย วันนี้อากาศหนาว
โอบกอด กอด
โอ้พี่ท่านนี้ว่าอะไรนะครับ โอ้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  อุ่นไปนานเลยครับอุ่นไปอีกนานเลยครับ โอ้อุ่นไปอีกนานแน่นอน โอ้โหอุ่นแบบนี้แล้วแบบว่า เหมือนบ้านตัวเองเลยนะฮะ
เต่าข้างหลังยังอยู่
ฝั่งนี้ด้วยเดี๋ยวครับใจเย็นๆนะฮะ เดี๋ยวเป้าขาดต้องค่อยๆขึ้นนะ กางเกงมีตัวเดียวนะ ก็อย่างที่พี่ซาร่าบอกว่า มาขนาดนี้แล้วไม่ร้องเพลงไทยหรอก มีเพลงสากลมาฝากอีกหนึ่งเพลง พร้อมจะฟังหรือยังครับอยากฟังไหม เชื่อว่าทุกๆคนร้องได้นะฮะอยากได้ยินดังๆเลยนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับ ไปฟังกันเลยครับ